สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีติดตั้งแอร์อย่างไร ติดตั้งทิศทางไหน ให้ความเย็นกระจายทั่วถึงเครื่องปรับอากาศ หรือแอร์นั้นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนของประเทศไทย จัดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการช่วยผ่อนคลายความร้อนที่ขาดไม่ได้สำหรับหลายครอบครัว การติดตั้งและเรียนรู้วิธีใช้งาน เครื่องปรับอากาศอย่างเหมาะสมล้วนแต่ส่งผลถึงประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างสูงสุด รวมถึงความเย็นที่ได้รับลองมาทำความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้เครื่องปรับอากาศ เพื่อให้ความเย็นกระจายได้ทั่วถึงดังต่อไปนี้ 1. ติดตั้งแอร์ตามรูปแบบของห้อง ก่อนติดตั้งแอร์สิ่งแรกที่ต้องพิจารณาก่อน ก็คือเรื่องของขนาดห้องสำหรับห้องที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตำแหน่งที่เหมาะสำหรับการติดตั้งแอร์ก็คือติดตั้งแอร์ด้านใดด้านหนึ่งของแนวนอน หรือแนวขวางตามยาว หลีกเลี่ยงการติดตั้งแอร์บริเวณกลางห้อง เพราะจะทำให้ลมเย็นกระจายไม่ทั่วทั้งห้อง หากประตูอยู่ด้านแนวนอน ให้เลือกติดแอร์ทิศตรงข้ามกับประตู 2. หลีกเลี่ยงการติดแอร์เหนือประตู ตำแหน่งที่ควรหลีกเลี่ยงการติดตั้งแอร์คือบริเวณเหนือประตู เพราะจะทำให้ความเย็นกระจายออกจากห้องได้ง่าย จึงทำให้อากาศในห้องไม่เย็น การเปิดปิดประตูบ่อย จะทำให้อุณหภูมิภายในบริเวณห้องไม่คงที่ ทำให้ระบบเซ็นเซอร์เครื่องปรับอากาศทำงานหนัก ส่งผลให้แอร์ต้องทำงานหนักตาม จึงทำให้ต้องเสียค่าไฟเพิ่มขึ้น และทำให้ห้องไม่เย็น 3. ใช้ฉากกันสำหรับห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาวมากจนเกินไป สามารถแบ่งพื้นที่การใช้งานของห้องโดย ใช้ฉากกั้นห้อง หรือม่านกั้นแอร์จะช่วยเก็บความเย็นเฉพาะพื้นที่ใช้งานได้เฉพาะจุด วิธีนี้จะช่วยลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ และอีกวิธีหนึ่งคือ การใช้แอร์ที่มีจำนวน BTU ต่ำ2เครื่อง ติดไว้2ตำแหน่งที่แตกต่างกันไป วิธีนี้จะทำให้ความเย็นกระจายได้ทั่วถึงทุกบริเวณของห้อง การใช้ฉากกั้นร่วมด้วยก็จะให้ผลดีมากยิ่งขึ้น แต่การติดตั้งแอร์ที่มี BTU สูง เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานมากเกินไป เพราะหากจำนวนคนที่อยู่ในห้องมีน้อยจะเปลืองไฟมากกว่าทำให้ไม่คุ้มค่า 4. ห้องเพดานสูง ไม่ควรใช้แอร์แบบติดผนังสำหรับห้องที่มีเพดานสูงเกินกว่า 2.5 เมตร ห้องลักษณะนี้เหมาะกับแอร์แขวนมากกว่า เพราะจะทำให้ลมเย็นกระจายได้ทั่วบริเวณห้องมากกว่าการติดตั้งแอร์แบบติดผนัง เพราะแอร์ที่ติดผนังจะมีการทำงานโดยการเป่าลมลงข้างล่าง แต่จะไม่ถึงด้านบน 5. อย่าติดตั้งแอร์ไว้เหนือหัวเตียง การติดตั้งแอร์ในห้องนอน หลีกเลี่ยงการติดตั้งแอร์ไว้เหนือเตียง เพราะลมเย็นจากแอร์จะปะทะตัวโดยตรงทำให้รู้สึกเย็นมากเกินไป จนทำให้ไม่สบายได้ การติดตั้งแอร์ที่ดีควรติดตั้งแอร์ไว้ในแนวตั้งฉากกับหัวเตียง จะทำให้ได้รับอากาศเย็นสบายทำให้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ 6. เลือกทิศทางการติดแอร์ให้ดี การติดตั้งเครื่องปรับอากาศในทิศทางที่ถูกต้อง มีผลต่อค่าไฟ ให้หลีกเลี่ยงการติดแอร์ในตำแหน่งที่ผนังต้องเจอกับแสงแดด โดยตรง จะทำให้เครื่องปรับอากาศไม่ต้องทำงานหนักเกินความจำเป็น โดยพิจารณาลักษณะการใช้งานร่วมด้วย ให้หลีกเลี่ยงผนังในฝั่งที่ได้รับความร้อนสะสมในช่วงกลางวัน เช่น ถ้าห้องนอนอยู่ทางทิศตะวันตก ให้ติดเครื่องปรับอากาศในทิศตรงข้ามคือ ทิศตะวันออก หรือการติดตั้งในห้องอื่น ในทิศตะวันออกก็จะช่วยประหยัดค่าไฟ ทำให้ห้องเย็นได้อย่างทั่วถึงในทุกบริเวณ การติดตั้งแอร์ให้ถูกวิธี เป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม โดยคำนึงถึงพื้นที่ใช้สอย ขนาด และรูปแบบของห้อง จะช่วยประหยัดพลังงาน ทำให้แอร์ไม่ต้องทำงานหนัก ช่วยให้ความเย็นสามารถกระจายตัวไปได้ทั่วห้อง ไม่มีความร้อนจากภายนอกเล็ดลอดเข้ามาสู่ภายในได้ อุณหภูมิของห้องจึงคงที่ ทำให้ประหยัดค่าไฟได้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ